วี โอ ทู Max พานักกีฬามาทำอะไรเนี่ย
วันนี้มาวัด VO2max กันหน่อยอ่า
หาเรื่องให้ผมเหนื่อยอีกแล้ว โอ้ยไอพี่ต้องให้น้องก่อน ไอโดนเชือดก่อน
เสียสละ
น่าจะตื่นเต้นแน่นอน
เห็นรูปร่างเงี้ยฟิตอยู่แล้วแต่ใครจะรู้ว่าผมอาจจะฟิตกว่าก็ได้
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่ใช่โอ้แบบนี้มีมวยแน่นอน
ก็ใช่
แบบนี้มีมวยโอ้
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ยอด
โอ้ยอด
เพื่อนตำคำเตือนวิดีโอนี้มีคำหยาบและการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับเด็กๆถ้าคุณยังเด็กแสดงว่าเจียวยังเล็กอยู่แต่ถ้ายังอยากดูควรได้คำแนะนำจากคุณครูก่อนนะจ๊ะ หลอกต้ม โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะวันนี้ก็มีดาเนียด้วยที่จะร่วมเทสในวันนี้เป็นไงบ้าง
ดี
อ่ารู้สึกเต็มร้อยไหม
เรียบร้อย
แข่งชกวันไหน
ยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้จ้ะ
ยี่สิบสี่พฤษภานะก็เดี๋ยวเทปนี้ก็อาจจะก่อนหรือหลังแต่ว่ากันอีกทีมีหมออู๋ด้วยนะ
ครับผม
หมออู๋นี่ก็เทรนเนอร์ประจำกายของผมเลย
เนอร์เทรนเนอร์
จำค่ายมวยเลยเป็นไง
พร้อมลุยพร้อมลุยวันนี้พร้อมบวก
พา พานักกีฬามาทำอะไรเนี่ย
วันนี้มาวัด VO2max กันหน่อยอ่า
หาเรื่องให้ผมเหนื่อยอีกแล้ว โอ
หาเรื่องวิ่ง้หาเรื่องวิ่ง
หาเรื่องวิ่งหาเรื่องวิ่งโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคแต่ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปอยู่ที่จอดรถพอดีต้องไปหาทางขึ้นที่ห้างด้วยแล้วก็ไอเบียร์บ๊อบบี้อีกคนนึง
นี่คือของครับ
เด็กถือของ มาทำอะไรครับ
วันนี้มาเป็นมาเดินห้างค่ะ จะไปคีบตุ๊กตา
โอเคเดี๋ยวเดินขึ้นห้างกันก่อน
ลุยฮะ
นี่ขึ้นมาบนห้างแล้วแต่ว่าอยู่ตรงโซนโซนไหนนะเนี่ย
เจอแค่ไหนดิ
โซนที่ไหน ชั้นไหนนะบังอูชั้นสามป่ะ
ใช่
เราเคยมาแล้วก่อนแต่เหมือนจะลืมโอเคเดี๋ยวไปเดินหากันสักแป๊บหนึ่ง จำชั้นไม่ได้ว่ะจะโทรหาคุณเต้ยก่อน ฮัลโหลครับครับคุณเต้ยครับอ่าชั้นชั้นไหนนะครับผม
ชั้นห้าครับพี่
ชั้นสามป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ชั้นอ๋อโอเค
ชั้นห้าชั้นห้าชั้นห้าพี่พี่แต่ที่เดินมาแถวหาสตาร์บัคให้เจออยู่ตรงข้ามสตาร์บัคอย่างเงี้ยผมถึงร้านเลย
ผมไม่ ผม ตรง โอเคชั้นห้าชั้นห้าตรงข้ามสตาร์บัคโอเคครับผม
ครับเจอกันครับผม
โอเคครับผม <laughs> ไปหลงอยู่ชั้นสามโอเคครับผมครับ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 ผมชั้นห้าเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชั้นห้ากันเลยดีกว่า
ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงร้านเรียบร้อยไปดีมี่ขวามือสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เต้สวัสดีครับโอ้โหสบายดีนะครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับ
ไปคำถามแรกของผมครับไปชั้นสามนี่คือไปทดสอบ
ไปผิดนี่พาน้องสาวด้วยอันนี้น้องสาวอันนี้พี่เต้ยครับเนี่ย
โอเคโอเคโอเคดีใจด้วยดูคลิปกันอยู่ตอนวันตอนนั้นจริงๆแล้วก็จริงๆผมแอบนัดผู้บริหารไว้แต่แกติดประชุมอยู่แกบอกว่าให้ผมคุยกับพี่แสงอาทิตย์ก่อนเอาให้จบตรงนี้ก่อนก็ได้
ครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับผม อ๋อ โอเคได้ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่าจะเรียนเชิญไปหาผู้บริหารสักรอบหนึ่งแต่เดี๋ยวรอดูจังหวะที่แสงอาทิตย์
อ๋อ ได้ ได้เลยครับได้เลยงั้นเดี๋ยวผมมาให้น้องสาวก่อนเลย
ว่าง งั้น พักผ่อนไอ้เนียนตามสบายครับ
ได้ได้ครับได้เลยได้เลยครับเดี๋ยวผมให้น้องสาวเทคก่อน
ตามธรรมชาติของพี่ใหญ่
ได้เลย
ส่งน้องไปตายก่อน
โอเคเดี๋ยวให้ซัยดาเนีย test ก่อนนะโอ้ยไอพี่ต้องให้น้องก่อนไปโดนเชือดก่อน
เสียสละ
น่าจะตื่นเต้นแน่นอนและหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่า VO2max คืออะไรนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า VO2max คืออะไรคุณเต้ผมขอคุยสักหน่อย
เป็นไงบ้าง ได้ยินดี
ว่า VO2max คืออะไร
คือจริงๆผมว่าถ้าใครอยู่ในวงการอ่ะก็จะชอบพูดคำว่าความฟงความฟิตเนาะแต่ถ้าเกิดมาในเอียงคำว่าวิทยาศาสตร์หน่อยนึงเขาก็จะมีศัพท์เฉพาะแบบคำเมื่อกี้
อ่า
VO2 max VO2 max ถ้าเป็นนักกีฬาทุกคนเขาจะเข้าใจคำว่าความฟิตแต่ถ้า
อ่า คือว่าไงทดสอบความฟิต
สอบความฟิตแต่มัน
ขีดจำกัดอย่างนี้เหรอ
เออแต่ว่ามันข้อดีก็คือมันเป็นตัวเลขไง
หมายถึงว่าเป็นตัวเลขที่วัดได้
วัดได้จับต้องได้อย่างแสงอาทิตย์เนี้ยโอ้ยเห็นรูปร่างเนี้ยฟิตอยู่แล้วแต่ใครจะรู้ว่าผมอาจจะฟิตกว่าก็ได้
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่ใช่โอ้แบบนี้มีมวยแน่นอนแบบนี้มีมวยโอ้ยยอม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 
ก็ใช่ไง พอพอมันออกมาเป็นตัวเลขมันก็เลยมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าคนนี้คนนั้นคนนู้นเนี่ยมีความฟิตอยู่ในระดับไหน
อื
แล้วมันก็จะมีเกณฑ์ด้วยนะ
ม อ่า
อย่างพี่แสงอาทิตย์อายุเท่าเนี้ยได้ได้ความฟิตเป็นเลขเนี้ยมันก็จะตีว่าดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าครับผมโอ้โอเคน่าตื่นเต้นพอสมควรเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องสาวจะเป็นยังไงโอเคครับผม
ซึ่งตอนนี้น้องสาวไป
เปลี่ยนชุดอยู่ <laughs> โอเคครับเป็นไงเปลี่ยนชุดมาแล้วพร้อมโดนเชือดยังพร้อมขึ้นเชือดยัง
ได้
รู้สึกไงบ้างเคยวัดไหม VO2max
ไม่เคยเคยแต่วิ่งธรรมดา
เคยเห็นไหม
เคยเห็น
เป็นแบบไหน
เป็นวัดไว้ เป็นวัด
<laughs> วันวันนี้คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
จะเหนื่อยและตรึงขามากแม่
โอเคเดี๋ยวไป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 ยืดก่อนไปยืดก่อนแล้วก็ทำการวอร์มโอเคไปเดี๋ยวไปรอดูเนี่ยขึ้นเครื่องว่าจะเป็นยังไง
อันนี้นะครับก็คือการนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อครับก่อนการที่เราจะ test ร่างกายคือเปรียบเสมือนเหมือนดินน้ำมันนะครับถ้าดินน้ำมันก่อนที่เราจะปั้นเราต้องนวดให้มันอยู่ให้มันนิ่มให้มันคลายตัวก่อนถูกไหมเราถึงจะปั้นงานได้สวยงั้นกล้ามเนื้อก็เหมือนกันครับเราต้องทำเตรียมความพร้อมให้ให้ร่างให้นักกีฬาเนี่ยครับ test ได้ดีที่สุดครับ
ตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ให้น้อง ขึ้นไป warm test ก่อน นี่ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกน่าตื่นเต้นพอสมควรเลยตอนผมมาวัดครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าการที่วัดร่างกายแบบนี้นะก็ไม่เคยทำให้น้องสาวก็เลยถือโอกาสให้น้องสาวมาทำก็ต้องขอขอบคุณทาง M Life Shop นะครับที่ให้เราได้มามีโอกาสทดลองแล้วก็ปลดล็อกศักยภาพของตัวเองนะครับดูขีดจำกัดของเราว่าได้มากที่สุดเท่าไหร่ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้ผมกับน้องสาวได้มาใช้บริการครับผมก็ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ไอ้สัส ยี่บ้ายี่สิบวินี่ ยี่สิบวิ ยี่สิบวิยี่สิบวิ
ไปต่อไหมสิบห้า
สิบวิสิบวิ
โอเคโอเคเอาเอาจบจบก่อนอันนี้ก่อน
สิบวิ แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง สุดยอด
ก็ยังวิ่งอยู่
โอ้สุดยอด
ดูความเร็วความเร็ว
สุดยอดสุดยอด สุดยอด
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เยี่ย เก่งมากเก่งมาก ยอดยอด
เยี่ยม
เยี่ยบ้าไปแล้วไอ้เนี่ย
อย่างนี้ทีไรนะพี่บอกให้คนเชียร์ตื่นเต้น
น้องน้องสาวผมเองครับ เสียวเหลือเกิน
ถ้าวัด heart rate พวกเราก็น่าจะพอเนาะ
เสียวชิบหายเลย
คนนี้คือตื่นเต้นกว่าคนวิ่ง
ตื่นเต้นมากครับโอ้ยเป็นห่วงครับเป็นห่วงน้องมากครับมันฟิกกับกูอีก
เฟิร์สน้องเขาวิ่งถึงเท่าไหร่นะครับ
วิ่งไปถึงจบสิบสาม
จบสิบสามความเร็วสามโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูผลของน้องนะก็วิ่งเสร็จไปเรียบร้อยต่อไปตาผมนะต่อไปตาผม
ขอดูรอดู พร้อมเปล่า
โอเคเดี๋ยวเตรียมตัววอร์มก่อนกู
โซนตรงนี้พี่แบ่งเป็นห้าโซนกูเข้าใจพี่เรียกว่าโซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนสี่โซนห้า
สองสามสี่ห้า
โซนหนึ่งของหนูก็คือหนึ่งสี่เจ็ดต่ำกว่าหนึ่งเจ็ดหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าหนูออกกำลังกายโดยใส่ heart rate วัดนะครับตั้งแต่ แปดสิบ เก้าสิบอะระยะพักของหนูว่าขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยมันคือเป็น recovery zone โซนหนึ่งหมดเลย หมายความว่าโซนนี้เขาใช้ในการ warm up
อ่าบอกวิ่ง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 
warm up recovery easy jog
ก่อน อ่า
ถ้าพูดอีกมุมหนึ่งคือถ้าคุณออกกำลังกายโซนนี้ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะมันเป็นโซน recovery อ่า
ไม่ได้อะไร
ถ้าเกิดหนูไม่ฟิตจริงเซตห้าเซตหกหนูอาจจะแม่งไม่ถึงหนึ่งเก้าสี่แล้วมันหมดหนูไหมมันเปรี้ยแล้วอะไรเงี้ยหนูก็ต้องรีดให้ถึงหนึ่งเก้าสี่ทุกเซต
อ่าหมดต่อนะ
อย่างน้อยเจ็ดเซตก็จะเกิดประโยชน์ประมาณนั้น
ตอนนี้นะฮะก็จะเป็นขั้นตอนการวอร์มของผม <laughs> โอเคขอวอร์มสักครู่แล้วไปขึ้นลู่กันเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็เริ่ม warm up แล้วนะขึ้นลู่แล้วก็เดี๋ยวเข้าโปรแกรมจริงๆแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ขอวอร์มก่อนโอเค โอเคครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอใส่เครื่องอันนี้ครับเพราะเราวอร์มเสร็จกันเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะขึ้น test จริงนะ เราวอร์มเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอขึ้น test จริงเลยนี่ก็เป็นกุ๊กไก่นะกุ๊กไก่โอเคเดี๋ยวเราใส่เครื่องนี้สติตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วขึ้นไปบนลูกอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้ของจริงละ โอเคสรุปผลของผมนะฮะเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาฟังคุณเต้ยกันดีกว่า
ครับก็จากที่พี่เขามาบอกว่าพี่แสงอาทิตย์วันนี้มาไม่ฟิตผมกดเขาเต็มกราฟเลย
อ่า
<laughs> ก็คือจากจากหน้านี้แล้วกันจากหน้านี้แล้วกันครับเป็นภาพรวมนะครับ VO2max ออกมา
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
rating เนี่ยค่อนข้างก็คือดีแหละมันให้ทุกดาวเลยพี่เห็นไหมนะครับแล้วก็บอกว่า
อ่า
VO2max วันเนี้ยโอ้โห ไม่ไม่ทำนี่คุณเข้าวันแป๊บเดียวคุณ
<laughs>
เนี่ย พูดง่ายคือวันนี้ไม่น่าไม่น่ามีข้อติอะไรอ่ะ
อ่าโอเคดีดีกว่าเดิมด้วย
เหลือแค่โออ่ะเหลือแค่โอเอาไปตัวเองเนี้ย
เอาไปใช้ยังไงเอาไปใช้ยังไง
อ่าครับผม ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ข้อมูลผิดพลาดแล้วก็ได้ข้อมูลความเป็นจริงให้นำไปปรับใช้ในโปรแกรมฝึกของเราก็ต้องขอบคุณคุณเต้ยมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็
ยินดีครับยินดีครับสนุกมาก
วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้เหมือนเดิมแล้วก็มีความสุขและขอบคุณมากๆและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ก็เดี๋ยวจากนี้เตรียมชัวร์เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปหาอะไรทานกันสักหน่อย
แน่นอนเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์เพียบ
โอเค อ่าโอเครู้เรื่องครับผม
มันฟิตจังวะเนี่ย
โอเคตอนนี้เราก็เดินทางออกมาแล้วเป็นไงเบียร์เมื่อยยืนไข่แฉะอะไรมึง
ชิว
<laughs> ผมต้องหาอะไรทานก่อนเพราะว่าบอกได้เลยว่า เมื่อย เรื่อยๆมากตอนนี้เพราะว่ารถติดถ้ากลับตอนนี้คือเซ็นทรัลเวิลด์บอกได้เลยว่ารถติดรถติดมากๆเลยตอนเป็นเวลาตอนนี้เป็นกี่โมงวะนี่เป็นเวลาประมาณเกือบห้าโมงไอ้ห้าโมงกว่าๆห้าโมงเป็นเวลาห้าโมงซึ่งถ้าเรากลับบ้านเลยอ่ะรถติดแน่นอนไม่มีประโยชน์ก็เลยเดินเล่นนี่สักหน่อยกินกินอะไรสักหน่อยแล้วก็น่าจะรถซาซาพอดีแล้วเราก็เดินทางกลับโอเคไปที่ร้านอาหารกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอตัวสั่งเมนูกิน
มีอะไรใหม่ๆ
เดี๋ยวไปรอดูกันว่าเราจะกินอะไร
ได้กัน
ที่นี่มีเมนูเด็ดมาก เพราะว่ามาทีไรก็กินอย่างเดียวตลอด
อ่า นี่คือข้าวเปล่า
ถูกต้องแล้วก็ไข่ดาว
หิวไหม
หิวมากท้องร้องต๊อกต๊อก
ต้องขนอ
เขาไม่ได้สปอน
เธอก็ช่วยช่วยไป โอเคสั่งข้าวก่อน
ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนกินเสร็จ เมื่อกี้กินไปเนื้อมันเย็น
เนื้อมันเป็นอะไร
เนื้อมันเย็น
ไหนขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อยว่ามันรสชาติเหมือนข้าวเปล่า
ไหนขอชิมหน่อย
ไม่ได้
ว่ามันบูดหรือเปล่า เขาต้องเป็นคนทำอาหารให้เธอเขากลัวเธอท้องเสียแต่ซ้อมมวยไม่ได้ อืม
อันนี้เขาเรียกตูดแล้ว
อืม
สองชิ้นเมื่อกี้กินไปชิ้นหนึ่งเดี๋ยวโต
ชิ้นของชิ้น
เขากินไปชิ้นหนึ่งเขาคือมาไม่งั้นเขาเจาะไข่นะ
เจาะดิ ถ้าเจาะแล้วห้ามกินนะ
น่าคือมา อย่าโอเค
พอแล้วเล่นแล้ว
กินข้าวกันก่อน
นิสัยไม่ดี ชอบแย่งทุกรอบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ในกล้องก็แย่ง
แย่หมดโอเค โอเคครับเราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ก็ถือว่าประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะเจอใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ถือว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้นะฮะก็ขอให้ทุกคนนำไปใช้อย่างเกิดประโยชน์นะฮะเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์เข้ามาเยอะครับผมรอติดตามไฟหน้าเจอกันครับผมขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกัน see you.